อย่างที่ช่องทีวี ที่มี มาจากไหนก็ไม่รู้ที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมาปั่นป่วนวุ่นวายในสังคมเนี่ยสองตัวที่อยู่ในช่องบรรจงอ่ะ วุ่นวายไปหมดเพราะอะไรไม่ยอมรับในศาสตร์ไม่ได้เรียนศาสตร์ไม่ได้ศึกษาตามศาสตร์ตามวิชาการปั่นป่วนสิครับพูดอะไรก็เลอะเทอะ แล้วสังคมที่ยอมให้คนที่ไม่เชี่ยวชาญเรื่องวิชาการต่างๆเนี่ยมาฮุกมมาพูดมาฟัตวามาชี้แนะมารักษาโรคต่างๆในสังคมนะ ใครที่ยอมเนี่ยก็คือไม่ยอมรับในศาสตร์ไง ก็ต้องรับกรรมที่มาจากการไม่ยอมรับในศาสตร์นี่แหละ
คราวนี้เชคมันมีประเด็นที่มีหลายคนอยากจะเข้าไปโต้กับชีอะห์ เอง เชค เหมาะแล้วหรือยังพร้อมแล้วหรือยัง
นี่แหละครับเรื่องที่เราต้องพูดเหมือนกันนะครับว่า <coughs> การโต้ชีอะห์นี่นะครับเป็นเรื่องที่ดีและถูกต้อง แต่สำหรับใคร แล้วเมื่อไหร่
ใช่พร้อมหรือยังคนนั้นน่ะ
เรื่องใครและเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องสำคัญแต่ทุกวันนี้นะครับบางทีเนี่ยใครเนี่ยตอบได้แล้วแต่เมื่อไหร่นี่ยังไม่ตอบ นะบางทีเนี่ยใครนี่ก็ยังไม่ตอบคนนึงอ่ะไม่ได้เรียนศาสนาเลยยังมีคนที่อ้างว่าเป็นโต๊ะครูสองคนนะครับที่อยู่ช่องบรรจงเนี่ย อ้างว่าเป็นโต๊ะครูไม่มีความรู้นะครับ แล้วก็ไปเขียนตำราอะไรต่อมาอะไรในชีอะห์เนี่ย พอโดนตบหน้าชีอะห์ตบหน้าทีนึงนะหายไปเลยตอบอะไรไม่ได้เนี่ยเสียหายนะครับ
ก็ต้องเปลี่ยนเรื่อง
ต้องเปลี่ยนเรื่อง แบบนี้มันเสียหายนะครับเพราะตัวเองเนี่ยต้องยอมรับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ศึกษาอะกีดะห์อิสลามียะห์เป็นทางการท่านอ่าน เขาเรียกอะไรอะมือเล่นมือสมัครเล่นน่ะ หยิบหนังสือนี่อ่านนะท่านยังไม่มีอาจารย์สอนอะกีดะห์เลยท่านไม่ได้เรียนอะกีดะห์กับอาจารย์เลยท่านไม่ได้เรียนไม่ได้จบหลักสูตรอะกีดะห์ครบถ้วนสมบูรณ์เลย แล้วท่านจะมีศักยภาพตอบโต้ พวกชีอะห์ที่จะโอ้โหนี่แต่ละไม้นี่เวลามันมาทีนึงนะ
ใช่ใช่ ผมก็เคยอ่าน
ไม่ธรรมดานะครูบางท่านจะแปลข่าวใช่ไหมจะแปลข่าวใช่ไหมเอาแปลไปสิท่านไม่ต้องจบมากหรอกเรียนรู้นิดหน่อยเปิด Google นี่แปลนี่ท่านก็รอดแล้ว ไม่มีใครจะไปยุ่งทำไมเพราะงานแบบนี้เนี่ยงานจิ๊บจ้อยเนี่ยใครก็ทำใครทำกันได้นะครับ แล้วก็ได้เด็กซะนวีเด็กมุตะวัสซิดเนี่ยก็ทำได้ ท่านก็ประมาณนี้แหละแต่ท่านจะมาสถาปนาตัวเองเนี่ยเป็นนักบรรยายเป็นผู้นำสังคมเป็นอุลามะเป็นคนที่โต้ตอบอะห์ลุลบิดะห์เป็นคนที่วินิจฉัยเป็นคนที่ เป็นคนที่ชั่งฟัตวาแล้วก็ให้ คนที่ให้ข้อเตือนกับคนในสังคมเป็นคนที่ชั่งน้ำหนัก นวาซินนี่มัสอะละใหญ่ๆนี่เนี่ยของสังคมนี่นะอันนี้ประทานโทษ ไม่ได้ ท่านจบซะนาวีเนี่ยก็ไปแปลข่าวซะ
อืม
แต่มายุคนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เลยไม่ใช่ผู้รู้เลย
อืม
ฉะนั้นจะให้เครดิตเหมือนเขานะไม่ใช่นะครับนี่เขามาบอกผมนี่ว่าผมเนี่ยดิสเครดิตเขา ที่อ้างว่าเป็นโต๊ะครูสองคนที่อยู่ช่องบรรจงอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าเอาไปเราไปดิสเครดิตเปล่า ผมไม่ดิสเครดิตนะเพราะท่านไม่มีเครดิตอยู่แล้วคือท่านไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่โต๊ะครูไม่ใช่นักวิชาการศาสนา แค่บอกกับชาวบ้านนะว่าท่านไม่ใช่นักวิชาการท่านไปพูดเรื่องกับข้าว ท่านไปพูดเรื่องทำร้านอาหารแถวเพชรบุรีแถวซอยเพชรบุรี ทำขนม พูดเรื่องปรัชญาเรื่องไอ้เนี่ยของไอ้คอมมิวนิสต์ของไอ้นั่นน่ะ เชปิการ่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะพูดเรื่องนี้ได้ ท่านวิเคราะห์ เรื่องปรัชญาที่ท่านเคยเรียนนะแถวอินเดียแถวมอปัตตานีเนี่ยเรื่องปรัชญานี่พูดได้เลย แต่ถ้าพูดเรื่องศาสนานี่ท่านหุบปากนะครับท่านไม่มีเครดิตเลยไม่มี
อยู่เข้าไปในนี้แหละ
พวกเบอร์เดอร์นั่นนะครับ
อ่า
ในแถวนี้นะครับแถวซอยรามเนี่ย ขายพระรามอยู่ด้วย แล้วท่านขายพระรามก็ขายไป ขายลูกเกดขายอะไรขายไป ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วนะแต่ไม่ใช่ผู้รู้ ให้ผู้รู้คุยขายพระรามอย่ามาคุยเรื่องความรู้เลอะเทอะ ความรู้นี่นะครับเราอย่ายึดกรอบที่มันจำกัด ความเข้าใจบางอย่างในสังคมนะครับ ผู้รู้นะต้องจบเมืองนอกขอให้จบเมืองนอกแล้วกัน และความเข้าใจเนี่ยไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียวนะ แม้กระทั่งประเทศอาหรับ ประเทศอาหรับคนที่ไปทำปริญญาเอก ปริญญาเอกที่เมืองอังกฤษสาขา นิติศาสตร์อิสลามนะ ถือว่าเป็นคนที่มีความรู้มากกว่าคนที่ทำปริญญาเอกนิติศาสตร์ ที่มักกะหรือมะดีนะห์ ที่เมืองหลวงของโลกมุสลิมอ่ะ เพราะอะไร สายตาของสังคมต่อคนที่จบเมืองนอกเนี่ย ยกย่องใช่ไหม นี่เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับ และทำให้สังคมของเราก็ มีอะไรมากมายที่ แบบว่า สร้างความไม่ถูกต้องสร้างมาตรฐานที่ไม่ถูกต้อง โต๊ะครูต้องจบเมืองนอก แล้วพอจบเมืองนอกเนี่ยเดี๋ยวนี้มีแบ่งเขตด้วยนะ เมืองแดงเมืองเขียวเมืองเหลือง <laughs> เมืองเขียวเนี่ยพวกโต๊ะครูที่ผ่าน เมืองแดงนี่อย่างพวกอินเดียเนี่ยไม่ผ่าน อินเดียนี่ไม่ผ่าน แล้วมีเหลืองนี่ก็ฮะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าก็เดียนีหรือไม่ใช่ อย่างผมเนี่ยจบอียิปต์เนี่ยต้องดูต้องเช็คก่อน ถึงแม้ว่าจะเป็นเช็คกันนะแล้วก็ต้องเช็คเหมือนกัน <laughs> ต้องเช็ค มันมาจากไหนครับมาจากว่าไม่ได้ตรวจสอบเนื้อหาความรู้ ในความรู้ของโต๊ะครู ไปดูว่าปริญญาเนี่ยใบปริญญาที่ได้มาเนี่ย มาจากเมืองไหน ที่จริงนะครับ คนที่ไปเรียนเมืองนอกเนี่ยรู้ ว่าคนที่จบเมืองนอกจบมะดีนะห์ จบมะดีนะห์จบอียิปต์จบลีเบียจบซีเรียจอร์แดนโมร็อกโกจบประเทศอาหรับไหนก็ตามนะครับคุณสมบัติของผู้รู้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นในสถาบันนั้นๆมันจะเกิดขึ้นกับความรู้ที่เราได้ศึกษาได้สะสมไว้จากตำรับตำรา ตำราที่มีเนื้อหาสาระ ถ้าเราศึกษาข้อมูลถูกต้องนะครับนั่นคือความรู้ที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่ามีพาสปอร์ตแล้วผ่านไปแล้วเนี่ยผ่านอียิปต์ผ่านจอร์แดนผ่านซีเรียประทับตาว่าเนี่ยเคยไปเมืองนอกแล้วถือว่าเป็นโต๊ะครูความเข้าใจแบบนี้แหละครับคลาดเคลื่อน แล้วพอผมมาฟังอาจารย์ซอดีกีนนะครับ อ่าน กุรอานหะดีษบางครั้งก็อ่านทั้งที่ท่านเนี่ยไม่เคยเรียนเมืองนอกนะครับแต่ท่านขยันศึกษาเองนะ ท่านขยันศึกษาเอง บอกว่าแม้กระทั่งสำเนียงนะสำเนียงพูดนะพูดสำนวนอาหรับเนี่ยชัดกว่าโต๊ะครูคนนี้ นี่เป็นความจริงนะ มีคนที่ จบภาษาอาหรับที่เมืองไทยเนี่ยอ่านกุรอานอ่านหะดีษอ่านตำราภาษาอาหรับเก่งกว่าโต๊ะครูที่จบเมืองนอกด้วยซ้ำ อันนี้เป็นเรื่องจริง ฉะนั้นเราก็เลิกยึดสักทีนึงนะครับกรอบเนี่ยเรื่องจบเมืองนอก ผมก็พูดกับลูกศิษย์ ลูกศิษย์ที่เป็นหลานที่เคยที่จะไปเรียนเมืองผมก็บอกว่าอย่ายึดนะ อย่ายึดว่าฉันต้องจบเมืองนอกเนี่ยจะได้มีเสน่ห์ในชีวิตของฉันจบเมืองนอกจบเมืองนอก อะไม่ใช่ มันเป็นเสน่ห์ที่หลอกลวง มันเป็นภาพหลอกลวง ความรู้นี่มันอยู่ข้างใน ความรู้นี่มันอยู่ในเนื้อหาครับ คนเนี่ยสามารถเรียนที่เมืองไทยนะขยันเรียนที่เมืองไทยเนี่ยได้มากกว่าข้างนอก นักเรียนไทยนะครับ เราก็ รู้กันนะ นักเรียนไทยออกไปเรียนเมืองนอกเนี่ย พี่น้องไปสืบดูสิว่าเขาทำอะไรกัน ไม่ต้องฟื้นนะครับเรื่อง ที่มันอัปยศอย่างยิ่งนะ อัปยศนะครับ คนเขาจะรู้นะครับนักเรียนมาเลเซียเนี่ยนักเรียนอินโดนีเซียนักเรียนฟิลิปปินส์เนี่ยนักศึกษาพวกละแวกมาลายูนะเขาจะรู้เลย เพราะทำไมแต่งตัวเรียบร้อยแต่งตัวเนี่ยโต๊ะครูสวมหมวก แต่นักเรียนไทยนี่รู้เลย ไว้ผมยาว แต่งตัว แบบแฟชั่น เดี๋ยวนี้ที่อียิปต์เนี่ยมีกลุ่มกระเทยละกลุ่มกระเทยมุสลิมไทยนะ .com เสียชื่อไหม เสียชื่อ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้เราต้องกลับมามันความรู้นี่มันอยู่ตรงไหน ความรู้มันอยู่ในเนื้อหาครับในตำรา และไม่ใช่ว่าโต๊ะครูที่นู่นน่ะพวกครูบาอาจารย์ที่อียิปต์หรือจอร์แดนเนี่ยว่าแจ๋วๆเนี่ยไม่ใช่นะครับ ด็อกเตอร์เนี่ยสอนวิชานิติศาสตร์นะครับตูดบุหรี่ มันไม่ใช่ว่าข้างนอกเนี่ยยอดเยี่ยมนะไม่ใช่ครับพี่น้อง บางเรื่องนี่เราต้องเข้าใจให้ดีคนบางคนในเมืองไทยนะทำงานด้านศาสนามีคุณค่า มากกว่าโต๊ะครูที่จบเมืองนอก ผมน่าจะได้ให้คำตอบกับอาจารย์มูริดเกี่ยวกับว่าความรู้หรือผู้รู้นั่นคือใคร ความรู้ครับโดยสรุปคือผู้รู้ที่ให้ความรู้อันมีคุณประโยชน์กับสังคม ผู้รู้ที่รู้ว่าละหมาดนี่ต้องละหมาดก็ไปสอนคนที่ไม่ละหมาดเองไม่ละหมาดทำไมมาละหมาดผู้รู้ที่เรียนรู้ว่าซุนนะห์ที่ถูกต้องอย่างนี้ก็ไปสอนคนในซุนนะห์อย่างนี้บิดอะห์อย่าทำไม่ใช่ว่าผู้รู้ที่ออกไปเรียนเนี่ยไปสะสมนะสะสมเนี่ยเกือบจะระเบิดนะข้อมูลนี่ตุ้มเต็มไปหมดแต่พอมาที่นี่เนี่ยพูดไม่ออกนี่ไม่ใช่ผู้รู้ รู้ว่าบิดอะห์อะไรรู้ว่าเมาลิดเป็นบิดอะห์แต่ไปเมาลิด บอกแล้วนี่อย่ามาทำธุรกิจกับสลัฟนะนี่ กี่ปีนะ25 ปี เมื่อ25 ปีนี่ผมเนี่ยสอน ตำราเกี่ยวกับมันฮัจสลาฟี คนที่เรียนมันฮัจสลาฟีกับผมเนี่ยนับเป็นร้อยในที่ประเทศอียิปต์ คนบางคนเนี่ยพวกคุณนี่นะตอนนั้นนะยังน้ำลายยังไหลอยู่ที่อนุบาลน่ะ อย่ามาเอามันฮัจสลาฟีเนี่ยมาทำธุรกิจกับชาวบ้านนะ ผมนี่สอนมันฮัจสลาฟีเนี่ยคุณนี่นะยังฉี่ในปัมเปอร์สของคุณน่ะ
วันนี้บ้านเราถึงเป็นอย่างนี้นะครับ สังคมมุสลิมบ้านเราซุนนะห์บ้านเราถึงไม่ไปไหน ก็เพราะอย่างนี้ พี่น้องเชื่อไหมครับถ้าหากว่าเราเนี่ยนะ คนสมัยก่อนเนี่ยอุลามะในสมัยก่อนเนี่ยลูกศิษย์ต้องแจ๋วต้องอารมณ์กว่าผู้รู้ต้องอารมณ์กว่าครูบาอาจารย์ แต่วันนี้พี่น้องเชื่อไหมครับถ้าเราเป็นโต๊ะครูใหญ่ลูกศิษย์คนไหนจบมาแกอยู่ข้างล่าง ฉันลูกเดียว และถ้าหากว่าโต๊ะครูใหญ่คนนี้เสียชีวิตแล้วพี่น้องจะว่าอย่างไง ก็ในขณะที่เขามีเนี่ยนะครับแทนที่จะให้ขึ้นเวทีอย่างที่เชคบอกอายุ13อยู่คุตบะห์แล้ว แล้ววันนี้เนี่ยสูงสุดจะไม่คุตบะห์เลยเพราะว่าเชคใหญ่เขาไม่ให้ เพราะอาจารย์ใหญ่เขาไม่ให้ เพราะอะไรครับเพราะนี่คืออะไรก็แล้วแต่ครับพี่น้อง นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ทุกวันนี้ ระบบการถ่ายทอดทางวิชาการเนี่ยการให้เกียรติผู้รู้ด้วยกันมันไม่มี ฉันต้องแจ๋วกับเพื่อนใครจะมาที่หลัง พี่น้องครับผมถามพี่น้องใครบอกล่ะครับเรื่องวิชาการเนี่ยใครบอกว่าอยู่ที่อายุไหนบอกผมหน่อย ใครบอกล่ะครับเรื่องของการศึกษาอิสลามอยู่ที่อายุ มันผู้ใดใครก็ตามที่เขาศึกษาเขาอายุเขาอายุน้อยกว่าก็ต้องให้เขานะครับ ซอฮาบะห์บางคนอายุน้อยแต่อ่านหนังสืออ่านแจ๋วบรรดาซอฮาบะห์ก็เป็นขึ้นเป็นอิหมัม แต่บ้านเรานี่ไม่ได้เพราะบ้านเรายังมีความเป็นยาฮิลียะห์อยู่ตรงไหนตรงที่ว่าต้องอาวุโสก่อน ต้องอาวุโสก่อนเป็นหลักก็ใช่ครับเรื่องของอาวุโสมันดีแต่บอกให้เกียรติต้องให้เกียรติผู้อาวุโส ต้องเอ็นดูต่อบรรดาผู้ที่ได้อาวุโสจริงอยู่ครับแต่ถามว่าเรื่องวิชาการอิสลามเนี่ยใครบอกแล้วครับว่าต้องอยู่กับผู้อาวุโส บางคนก็แก่มะพร้าวครับพี่น้อง แก่แล้วแก่เลยครับ แต่บางคนเนี่ยเขาแก่แล้วเขายิ่งแก่ยิ่งมั่งเขายิ่งแก่เขายิ่งมีความรู้มากขึ้นเขายิ่งแก่เขายิ่งมีภูมิในการศึกษาศาสนาจำอัลกุรอานมากขึ้นนี่เขาเรียกว่ายิ่งแก่ยิ่งมั่ง แต่วันนี้สังคมของเราเป็นอะไรหมด
ถ้ามีคนไทยเนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยเป็นสลัฟ เนี่ย เชียงใหม่เนี่ยมีกลุ่มสลัฟ ใครรับรองว่าพวกคุณเป็นสลัฟ พวกคุณขึ้นพวกคุณเนี่ยมีลายสลัฟเนี่ยกลายเป็นสลัฟแล้วเหรอ ไม่ครับแต่นี่มาดูใครรับรองว่าอย่างเช่นอาจารย์วาเฮดอาจารย์ซิดดิกเนี่ยจบจากอบูบักรนี่เป็นมหาลัยสลัฟเลยนะ
ครูบาอาจารย์ก็เป็นสาระครับ
ของสลัฟเลยนะนี่ถูกเนี่ยตัสนีฟว่าเป็นของสลัฟเลยนะ อ้าว ไปถามอบูอิสฮักฮุวัยนี่มุฮัมมัดฮัสซันยากูบมุฮัมมัดฮัสซัน นี่สลัฟใช่ไหม แต่มีบางคนก็ยังวิจารณ์นะแม้กระทั่งสลัฟระดับโลกนี่ก็ยังโดนวิจารณ์นะพวกนี้ ไม่ผ่าน
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เรียนที่ไหนไม่ว่าสถาบันไหนไม่ว่าแต่กลับมาแล้วเนี่ย มาสอนคนหรือเปล่า สอนทำให้คนเนี่ยเป็นคนดีหรือเปล่า สอนสิ่งที่ดีให้กับผู้คนทั้งหลายหรือเปล่า นะครับอย่างเช่นสมมติเราจบกลับมาแล้ว เห็นเขานั่งอ่านอีซีกูโบกันเราก็นั่งอยู่เฉยๆครับ ไม่พูดแต่เราเนี่ยจบมาเนี่ยมีปริญญาปริญญาเอกปริญญาโทไม่ยอมพูดสิ่งที่เราไม่พูดนั่นแหละเป็นการการันตีให้รู้ว่าสิ่งที่เราทำยอมรับการกระทำความผิดของคนกลุ่มนี้ เวลาชาวบ้านเดินผ่านอ๋อ อาจารย์คนนี้เขายังไปนั่งเลยก็แสดงว่าทำได้ เพียงแค่นั่งเฉยๆนะครับไม่พูดอะไรเลยเนี่ย นั่นคือมาตรฐาน ให้รู้แล้วเลยว่าคนนั้นผู้รู้คนนั้นยอมรับสิ่งผิดนั้น สมมติว่าปีหน้าเชคเกิดไปงานเมาลิดนึกขึมยังไงไม่ทราบ เกิดไปเดินงานเมาลิดเนี่ยแล้วว่าโอ้ระดับเชคยังไปแล้วเราจะเหลือเหรอ ถูกไหมครับนี่คือชาวบ้านจะพูดอย่างนี้ก็ระดับเชคระดับอุลามะเขายังทำแล้วเราจะเหลือเหรอ ระดับผู้นำเขายังทำแล้วเราจะขนาดไหน นี่คือมาตรฐานแต่เมื่อเรามาเข้าใจตรงนี้ว่า ผู้รู้เนี่ยเราใช้ดูเป็นเครื่องหมายการค้าไม่ได้ครับ มีพวกเล่าให้ฟังนะครับจบมาจากมะดีนะห์แต่เป่าน้ำมนต์นะฮะ เป่าน้ำมนต์นะครับไม่รู้เป่าตรงไหนก็แล้วแต่แต่ว่าทำน้ำมนต์ทำชิริก แสดงว่ามาตรฐานของเราดูที่สถาบันไม่ได้ ดูไม่ได้นั้นสิ่งที่อาจารย์คนนี้พูดมาถูกหรือผิดล่ะ อุนซุดอิลามากอลาลาตันซุดอิลามังกอละดูสิว่าเขาพูดอะไรอย่าดูบุคคลที่พูด ให้เขามีปริญญากี่ใบก็ตามถ้าเขามาพูดผิดเราก็ฟังไม่ได้ นะครับแต่เขาเป็นชาวบ้านเป็นอาชีพที่เราคิดว่าเป็นอาชีพต่ำต้อยแต่วันนั้นเขาบอกนี่นะฮะดิษซอฮีฮ์นะเราต้องฟังเหมือนกัน
ผมเนี่ยเป็นมุฮตะซิบเนี่ยเป็นตำรวจจัดการปราบปรามไอ้พวกกิโมพวกขี้โม้อ้างว่าเป็นผู้รู้อ้างว่าเป็นนักวิชาการมันง่ายเหลือเกินเดี๋ยวนี้เนี่ยแค่ อ่างจุด เป็นอาจารย์ละ แล้วก็ออกทีวีโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ทีวีเนี่ยบางไม่มีใครจะมาพูดนะเอาเชิญมาเด็กที่ไหนมาเรียนอะไรมาก็เอามาพูด วันหนึ่งออกมาผมฟูเหมือนฮิปปี้ อีกวันหนึ่งเหมือนซูฟีผ้าเขียว อีกวันหนึ่งก็เหมือนซาอุดีผ้าคลุมเหมือนผ้าคลุมหัวผู้หญิง อีกวันหนึ่งก็ไม่เอาผ้าไอ้หมวกอัฟกันนี่มันอะไรกันนี่มาเล่นมาแสดงอะไรกัน ตกงานมาเล่นกับทีมละครของไว้มาเขาต้องการแบบเนี้ย
ผมอยากจะฝากไว้นะครับ ว่าอะไรที่มันปั่นป่วนในสังคมเนี่ย ถึงแม้ว่าผมเป็นคนพูดนะ ถึงแม้ว่าผมเป็นคนสร้างนะ ถือว่าเป็นขยะ เอาขยะนี่นะครับ กวาดออกนอกบ้านของคุณ อย่าเอาไปใช้